ค่ะตามต่อคลิปที่สองกับเลขจอมปลวกนะคะ คุณยายก็กำลัง จุดธูปนะคะ แล้วก็ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ ขึ้นมาครั้งแรกนะคะ ที่เห็นแล้วก็ของวดแรกก็ถูกด้วยนะคะแปดศูนย์สอง นะคะ เข้าเต็มๆนะคะ ตัวเลข จอมปลวกนะคะ คุณยายก็ กำลังถวายน้ำนมนะคะ จอมปลวกก็มีขึ้นใหญ่นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เนาะยาย
<laughs> ใหญ่
จ้ะ ก็มีน้ำนมเนาะยาย แล้วก็จุดธูปนะคะ
จ้ะ กันจะไป เล็ก ดันสบาย สบาย โอ้ยก็โอ้ยเกินเกินเตียดเด้อ คิดโอ้ยยำจะปลวก เหลา โอ้ยตรังตรังละโอ้ยเกินใบทุเรียน
ก็ให้เห็นสามตัวเนาะยายเนาะ
ภาษาละเออ มอง
เดี๋ยวให้คุณยายมอง่ก่อนเนาะ
นี ยายมองเห็นแล้ว
ยายมองเห็นแล้วเนาะ ถ้าถ้าดูในระยะไกลนี่ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็จะมองเห็นตัวเลขชัดมาก
เออถ้า ระยะไกลมันจะมองเห็น
ถ้าถ้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะไม่ชัดนะคะ
สี่สองและเก้าสอง
ไหนตรงไหนคะยาย
นี่ข้างล่าง
ยายเห็นเป็นสี่สองกับเก้าสองบ่
จ้า
อายายชี้เลยค่ะ ให้ให้คุณยายไปชี้ก่อนเนาะ
สองสี่สาม นี่ตรงนี้ นี่ก็หนึ่งหรือเก้า
อืม
หรือเก้าเลยเลขสี่นี่ตรงตรง
บ่
มันชัดเลย
เออมันชัดเลยบ่ นี่ต้องซูมให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ถ้าไม่ไม่สี่สองก็เก้าสอง
ไม่สี่สองก็เก้าสองอย่างงี้บ่
จ้า แต่ก่อนตรงนั้นมันมีห้านะ
อันนี้ซูม อันนี้ซูมมาแล้วนะคะ
จ้า ตรงตรงสามห้ามันมือมันเดิมเนาะ
จ้าสามห้ายังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
จ้าแต่นี่ข้างนี่มันอยู่ฝั่งนี้อีกใหม่อันใหม่นี่สี่สองหรือเก้าสองนี่แหละ
อืม
อันอันนั้นมันอยู่เหมือนเดิม
สี่สองกับเก้าสองเนาะที่ยายเห็นเนาะ
สามห้า จ้าจ้าสี่สองกับเก้าสอง
ค่ะทีนี้เดี๋ยวหนูจะมองบ้าง ตอนแรกที่หนูเดินมาปุ๊บหนูก็นั่งลงหนูก็เห็นเป็นหนึ่งเลขหนึ่งนะยาย
เออ
หนึ่งห้าหรือเปล่าหรือเจ็ดห้าหรือเปล่านี่แหละ
เออ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะคะ
เออ นู่นข้างอันนี้มันเหมือนสี่เจ็ดแหละนู่นตรงนู่นเลย
อ๋อบ่อันนี้เดี๋ยวเดินไปแล้วเด้อนะคะ
จ้ะ
เดินไปแล้วนะคะ
เออ เออ
มาดูแต่ว่ามองเนี่ยมาไกลๆเอามาใกล้ๆเนี่ยมันจะมองไม่เห็น
เออ เออไกลๆมันมองไม่เห็นเลขเลย
ไม่เห็นยาย
เออถ้ามา อันนี้มันมองเห็น
นี่หนูจะมองเห็นจุดนี้ค่ะยายเนี่ยเป็นเลขหนึ่งหรือเจ็ดนี่แหละตรงนี้
เออ เออ
เจ็ด
เฮ้ยอย่าเห็นมันเลขหนึ่งสาม
นี่นะ
เออหนึ่งหนึ่งเก้าสามแล้วหนึ่งแปดสามนั่นน่ะ
อ๋อ
เออเก้าสามเลย
ค่ะ แต่หนูเห็น
ยายเห็นนะ
เป็นเป็นเลขหนึ่งไม่หนึ่งเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดมันมันตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
เออ จ้า
เจ็ดห้า
เออ
หรือหนึ่งห้านี่แหละ
เออ
จะมาอีกบ่ยายเนาะ
ไม่รู้
งวดก่อนก็มองเห็นชัดมากอะแปดศูนย์สองเนาะยายเนาะ
เออ จ้า
งวดเมื่อกี้น่ะ แต่อันนี้เด่นสุดก็คือเลขหนึ่งนะที่หนูมองเห็นชัดอะ
จ้า
มองในระยะไกล
อืม
ถ้าใกล้ๆนี้มองไม่เห็นหรอก
เออ
ไม่รู้จัก
เออไม่รู้เออ
ไม่ เนาะยายเนาะ
ยายไม่ได้ทาแป้งดอกธูปเอาไว้ปักธูปเท่านั้น
อ๋อ ยายยาย
ดูมันมีรูเหมือนกับมันมีศูนย์อีกบ่
นั่นแหละมามารอบนี้มันมีรูเนาะยายเนาะ
จ้ามันมีศูนย์บ่
ทำไมรูใหญ่มากเลยอะ
ทำไมมันมีรู <laughs> เออนู่นตรงรูมีเห็นไหม
ตรงรูนะมีตัวเลขเนาะยายเนาะ
นู่นตเออนี่ตรงยายเห็นนะเหมือนสี่สองนะแม่น
นี่เนาะ เนี่ยเออพอมาใกล้ๆปุ๊บมันมองจะมองเห็นตัวเลขเนาะยายเนาะ
จ้า
นี่จุดนี้เนี่ยมองเห็นตัวเลขอยู่ตรงใกล้ๆรูเนาะยายเนาะ
เออ จ้า ไกลๆรูก็โอ้เจ็ดอะไรเจ็ดสี่สามบอก เจ็ดสี่หนึ่ง
มันมันคล้ายเจ็ดอยู่เนาะ
เออ ไกลรูนะ
ค่ะใกล้ๆรูตรงนี้เนาะยายเนาะ
จ้า
แถวๆนี้ใช่ไหมคะคุณยายเนี่ย
จ้าเออข้างล่างจ้า
นี่แหละ อ่าให้ท่านผู้ชมช่วยดูด้วยเด้อเนาะเพราะว่า
เออดู
ช่วยดูช่วยตีช่วยแปลนะคะ ว่าเห็นตัวไหนนะคะ
เจ็ดหนึ่งสาม
ให้โชคมาแล้วนะคะ รอบแรกนะคะ งวดแรกก็ให้ถูกเลยแปดศูนย์นะคะ
อืม
เห็นเป็นสามตัวแปดศูนย์สองก็ตัดเล่นเอาก็เข้านะคะสำหรับเลข จอมปลวกนะคะ แสดงว่า
มันจะมีศูนย์อีกบ่มันไม่รู้แต่ก่อนไม่มีได้เนาะ
อ่า ไม่มีค่ะยายเนี่ยมารอบนี้มีเนาะ
<laughs> มีรอบนี้มี
แต่แต่เขาไม่โตเนาะยายเนาะ
จ้า
จะอยู่ประมาณนี้เนาะยาย
จ้า ไม่โตหรอกเขานี่
จะไม่ไม่โตไม่ไม่อะไรเลยนะคะ
เออ จ้า
ยังอยู่เหมือนเดิมประมาณนี้เนาะยาย
อืม
ค่ะอยู่ให้โชคให้ลาบลูกหลานเด้อนะคะ
อ่า ดูหน่อยนี้เจ็ดหนึ่งสามนะข้างล่างใกล้ๆรูนะ
ใกล้ๆรูบ่
ใกล้ๆรูเนี่ยมันเหมือนอะไรเหมือนเจ็ดหนึ่งสาม
ตัวเลขอ่าถ้าไปก็มองเห็นตัวเลขเยอะอยู่เนาะ
เออ ไกลๆเลขเยอะเลยนั่น
ยายมองเห็นชัดไหมคะในในโทรศัพท์เนี่ยยายมองเห็นชัดไหมคะ
เออ เออ เออไกลๆรูนั่นเออนะ อะไรมันเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเบอร์ตัวนั้น นี่นะตรงนี้นะ
ไอ้ตรงนี้นะยายเนาะ
เก้าหนึ่งห้าบอก
ถ้ามองไปเลขเยอะมาก
เออเลขเยอะเลยนะ
ก็เลยไม่รู้จะเอายังไงเนี่ย
เออ
แต่หนูก็จะเอาไอ้ที่ที่หนูมองเห็นชัดแรกๆอ่ะหนูก็จะเอาเจ็ดห้านี่แหละ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดห้า
เออเจ็ดห้าเจ็ดหกเลยอายุยาย นี่ดูแปดศูนย์มันยังอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
เออแปดศูนย์นี่ยังอยู่นี่
แปดศูนย์แล้วก็สามห้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
จ้า จ้ายังอยู่เหมือนเดิม
สามห้าชัดมาก
เออ
แล้วก็มี เอฟ ซี มองเห็นเหมือนกันอยู่
<laughs> แปดศูนย์ยังอยู่เลยนะ
จ้ะให้ท่านผู้ชมมองนะคะแล้วก็ส่อง
เออ
ด้วยตาตัวเองเด้อนะคะ
เออ
บางทีก็อาจจะเห็นไม่เหมือนกัน
เออ
เนาะยายเนาะ
จ้า บางทีคนอื่นเขาก็มองเห็นไม่ไม่เหมือนกัน
หนูก็เห็นตรงจุดนี้แหละยายเนี่ยตรงนี้แหละ
อืม เออ
แต่ถ้าเนี่ยมองในระยะใกล้ๆนะมันจะมองไม่เห็น
จ้า
ถ้ามองไกลเนี่ยจะมองเห็น เจ็ดห้า ไม่รู้จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเห็นแบบนี้เนาะยายเนาะ
เจ็ดห้า เก้าห้าหรือเจ็ดห้าคนมองเห็นหนึ่งเก้าห้าหรืออะไร
โอ้ยายถ้าซูมถ้าซูมเยอะเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นตัวเลขนะ
เออ
ถ้าซูมประมาณนี้นะจะจะเห็นตัวเลขนะยาย
จ้า
โอ้ เนี่ยยายหนูซูมประมาณนี้นะเห็นตัวเลขชัดอยู่นะ
จ้า
ตรงนี้นะยายเหมือนเลขสามเหมือนเลขสอง
จ้า
เดี๋ยวหนูทำมือให้ยายดูเด้อ
เออ
เนี่ย
อืม
อ่ะมองอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนสอง
อืม อืม
ถ้ามองอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนสามใหญ่มากเลยยายเนี่ย
จ้าใหญ่เนาะ
ใหญ่นะ
มันก็โอ้ยตรงนั้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนสองเหมือนสาม
เออที่ที่คุณชี้ก็เหมือนสามหนึ่งสี่สามบ่
จ้า เนี่ยยายเนี่ยใช่
เออสี่สามบ่ นั่นตรงนั้นเลขสี่อยู่ข้างหน้าเลขสามอยู่ข้างหลัง
มา
เออยายเห็นนะ
อืม
นี่เลขสามใหญ่เลยนี่เลขนี้เลขสี่
นี่เลขสามแล้วยายเนาะ
จ้าอันนี้เลขสี่นี่ นี่
อ๋อ
ใกล้รู้นะ
ใกล้รูบ่
จ้า
อ๋อใกล้รูเป็นเลขสี่
จ้า
อ๋อใช่ใช่ยายเนี่ย
เออ
พอมองเนี่ยพอซูมประมาณนี้เห็นตัวเลขเยอะมากเลยเนาะ
จ้า จ้า
หนูเห็นเป็นอ่าตรงนี้เป็นเจ็ดนะยาย
เออ
เนาะ
เออถ้าดูตาเปล่ามันเจ็ด
แล้วก็ตรงนี้เป็นสาม จ้ะ
เจ็ดหนึ่งสามบ่
และ แล้วก็ตรงนี้ยายที่ยายเห็นเป็นสี่เนาะ
จ้า
ตรงนี้ก็เหมือนสามอีกนะยายเนี่ย
เออ
เนี่ยตรงดูตรงเนี้ย
เออ
เหมือนสามอีกอ่ะ อ่ะ
ตรงรู
ถ้ามองไปแล้วก็เห็นเป็นเนาะยายเนาะ
เออ
อันนี้ที่หนูเห็นเด้อ
จ้า
หนูเห็นเป็นอ่าเจ็ดสี่สามสาม
อืม
เนาะยายเนาะแต่สามเนี่ยมันใหญ่มากเลยเนี่ย
จ้า ใหญ่เลยเลยจ้า
เนี่ยยายเนี่ย สามเนี่ย
จ้า
นี่ดูมือแอดมินเดอร์ท่านผู้ชมเนี่ยสามใหญ่
จ้า อืม
แล้วก็ตรงนี้เป็นเจ็ดเนาะเจ็ดสามแล้วก็สี่สาม
อืม อืมเจ็ดสามมันใหญ่นะให้สามเจ็ดนะ
ค่ะ โอ้ เห็นแล้วค่ะยายทีนี้
อืม
เห็นชัดมากตรงทีนี้เห็นชัดมาก
อืม นั่นตรงตรงยายพูดนะสี่สองนี่ตรงนี้เห็นนี่เห็นไหม
ค่ะ
เออสี่สอง
เพราะว่าสามตรงนี้นะมันเหมือนสองด้วยเนาะไอ้ตรงสามใหญ่เนี่ย
จ้า น่ะ
มันเหมือนเลขสองด้วย
มันเลขสองด้วย
มันตวัดมาเป็นเลขสาม
สองเจ็ดก็ได้สองก็ได้โน่นนั่น
ค่ะ
มันใหญ่นะ
จ้า
มันสองก็ได้เจ็ดก็ได้นั่น
จ้าเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้
มัน มันเลขเจ็ด
แคปหน้าจอไว้ดูเด้อท่านผู้ชมเนาะเห็นชัดแล้วนะคะ
อืม
ทีนี้
อืม
ลูกหลานขอโชคขอลาภอีกเด้อปู่นะคะ
เออคุณตาคุณยาย
ขอให้ จะขอให้ตัวเลขออกมาชัดๆอีกนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมาแปดศูนย์
เออให้เช็ดเด้อเออ เออ
ศูนย์แปด
อันนี้ก็เป็ดศูนย์ยังอยู่ <laughs> เออยังอยู่เป็ดศูนย์
ยังอยู่เนาะยายนะ โอ้ ชัดมากเลยเนี่ย
เออ เลขสามก็ใหญ่เนาะว่าสี่สามบ่
จ้ะ เจ็ดสามสี่สามเนาะยายเนาะ
เออจ้ะ
เห็นเป็นเจ็ดสามสี่สาม
เออ
อ่ะ คุณยายเห็นเป็นตัวไหนบ้างคะยายอ่ะให้ยาย
ยายว่าสี่สองเลยเนาะ
สี่สอง
เออ
อืม เรียกงวดก่อนเนี่ย ถ้ามองไปเห็นเป็นห้าศูนย์นะตรงนี้นะยาย
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
นี่ตรงนี้นะยายเนี่ย
เออ
ห้าศูนย์นั่นนี่
เออ
มันออกไปแล้วเนาะ
จ้ะ มันจะมาอีกบ่
ไม่มาหรอกมั้งยาย
มันเห็นแปดศูนย์มันจะมาอีกบ่แปดศูนย์
แต่อันนี้ก็คือเอาแค่นี้พอนะยายที่เรามองเห็นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าเห็นเป็นเจ็ดสามสี่สาม
จ้ะสี่สอง
อันนี้อันนี้ อันนี้เห็นแอดมินีเห็นเป็น
สี่สองด้วยนี่สี่สอง
จ้ะ แต่หนูหนูมองเห็นเป็นเจ็ดสามสี่สามแต่คุณยายมองเห็นเป็น
เออ
สี่สองเนาะ
จ้ะ
เจ็ดสามสี่สองบ่ยาย
จ้ะ
อืมเจ็ดสามสี่สองก็ตัวใกล้ๆกันแหละเนาะ
จ้ะ
ค่ะงวดวันที่หนึ่ง เอางวดวันที่สิบหก
ก็ ยายก็มองเห็นว่าสี่สามนั่นนะนั่นตัวนั้นมันใหญ่เนาะ
อืม จ้า
ใกล้รูนะข้างบนรูนะนั่นเห็นไหมนั่น
ค่ะ นี่เนาะ
สี่สามแต่เลขสามมันใหญ่เนาะ
จ้า
มันมีเจ็ดสามบ่เจ็ดเจ็ดอันนี้สี่เจ็ดสามบ่
ค่ะ ก็ตัวเดียวกัน
นี่หัวเหมือนเลขเจ็ดเนาะ
จ้า
เออ
ตัวเดียวกันเลยยาย
เออ
เนาะ
สี่เจ็ดสามอย่างงี้บ่
ค่ะ
หรือสี่เจ็ดสี่จ้าประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เนาะยายเนาะ ค่ะหาเลขเอ่อ จอมปลวก อันนี้ไม่ได้ทาแป้งนะคะก็ดูด้วยตาเปล่านะยาย
ไม่ได้ทา จ้ะ
อ่าตัวเลขนะคะขึ้นมาให้เห็นชัดๆ
ตอนนั้นปลวกมันตอนจุดธูปใบปักไว้มันก็อันนี้ใส่ตอน
อืม
มังกรนะ
ค่ะ
ไม่ได้ทาแป้งทาอะไรหรอก
จ้ะ อ่ะตัวเลขก็เห็นเป็น กันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขอให้เป็นตัวเลขที่นำโชคนะคะ ให้ถูกอีกนะคะ สำหรับตัวเลขจอมปลวกที่บ้านของ
นี่ไม่ได้เขียนนะ
คุณยาย
จอมปลวกเขียนตรงนี้มัน
จ้ะ เขียนไว้ก่อนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
อ่ะลืมนะคะ
จอมปลวก
อันนี้จอมปลวกเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ค่ะจอมปลวกงวดก่อนงวดก่อนก็ให้แปดศูนย์สองนะคะ อ่างวดนี้ก็เห็นเป็นเจ็ดสาม สี่สามสองเห็นด้วยกันกับแอดมินีเลยกับคุณยายนะคะเห็นเห็นตัวเลขคล้ายๆกันนะคะ
อืม
แล้วก็ข้างบนนั้นเจ็ดห้า ที่หนูเห็นรอบแรก ลืมเขียนตัวยายเนาะ
อ่า
เขียนไว้ก็ได้นะยายเนาะ
อ่าเขียนนะ
อ่าเขียนไว้เพราะว่าเห็นแบบนี้ก็
จ้ะ
เห็นเป็นเจ็ดห้า นะคะ ถ้าตัวเลขเยอะก็ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเอาก็ได้เนาะอันนี้คือให้ดูเป็นแนวทางนะคะ
เออ ให้ดูแนวทาง
ค่ะเพราะว่างวดก่อนก็ ให้เห็นเลยนะคะชัดๆแปดศูนย์สองตัดเล่นเอาก็ เข้าแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะสำหรับตัวเลขเอ่อ จอมปลวกนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกเอาก็จับเอานะคะ
เออจับเอา
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดมินีเห็นกับคุณยายนะคะ
จ้ะ
คุณยาย สุพรรณนะคะ
อือ
ค่ะก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะใน คลิปนี้นะคะขอให้ตัวเลข จอมปลวกขอให้ถูกขอให้เข้าอีกเนาะยายเนาะ
จ้า
จ้าแล้วก็ขอขอบคุณคุณยายด้วยนะคะ
ให้ถูกแล้วหลวงพ่อจ้าสาธุจ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ